ครับ นี่คุณสองคนเป็นใครเนี่ยคุณมารบกวนคอนเสิร์ตของซูเปอร์สตาร์เพื่อนผมได้ยังไงเฮ้ย
นั่นน่ะสิ
คุณรู้ไหมเขาเป็นน้องชายของพี่เบิร์ดนะครับ
จริงเหรอ
คุณมารบกวนได้ยังไงเนี่ยคุณสองคนเป็นใครเนี่ยฮะ
นี่คุณนะคุณนะเนี่ยเหมือนอยู่วงการบันเทิงกันไม่รู้นะ
อ้าวคุณรู้จักเพื่อนผมด้วยเหรอ
เฮ้ยรู้จักสิมือกลองคนใหม่น่ารักก็
โอ้ เอ้า
เฮ้ย
นี่อย่าบอกนะครับว่าเนี่ยมือกลองคนไหนของการบันเทิง
เปล่าครับผมเป็นเด็กยกเครื่องครับ
ยกเครื่องเหรอครับแล้วนี่คุณพูดได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เอาใครอยากฟังเสียงอาร์ตบ้างเปลี่ยนให้อาร์ตหน่อยเด้อ
สักหน่อยสักหน่อย
ปกติเขาหาว่าเป็นใบ้นะ
น่ารักอ่ะ
แต่จริงๆไม่แต่จริงๆผมไม่ได้เป็นใบ้คือ
บ้า เป็นใช่ใช่
ใช่ครับแฟนคลับ
ใช่ครับแฟนคลับเขาพูดถูกครับ
น่ะเอาคืนเลย
พอละดูเหมือนจะพูดไม่รู้เรื่อง โอเค ผมว่าไหนๆก็มาอยู่กันครบวงละเรามาสัมภาษณ์ความเป็นมากันหน่อยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวก่อน
ครับผม
แบ็คนี่ฝากไว้ได้นะ
ได้
อ่ะ ผมมีคำถามอยากจะรู้มากเลยครับฝังใจมานานแล้วนะอยากจะถามสองคนเลยนะครับว่าคุณคิดยังไงถึงคบกับ Aof ครับ
เดี๋ยวครับเท้าความก่อนเลยกันนะครับคือ
ครับ
บ้านผมกับ Aof อยู่ใกล้กันนะครับ
อ่าฮะ
อยู่ใกล้กันก็
อ่าฮะ
ผมไม่ผมนะ
โอ้เอาเท้านานแล้วเอาตัดมาเลยก็ได้ตัดมาเลยก็ได้
เอาเหรอ ไปอยู่หมู่บ้านเดียวกันไปเล่นในหมู่บ้าน
ครับหมู่บ้านเดียวกัน
ใกล้ๆกันครับผมก็เลยรู้จักครับก็
แล้วเขาใช้ขนมล่อก็เลยเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ใช่ครับซื้อกล้วยครับมีคนบอกว่าผมเป็นคิงคองนะครับ
อ๋อพิงทองไม่เหมือนนะ
อ้าวเหมือนเลย
ไม่เหมือนผมว่าคุณดูดีกว่านั้น
อ๋อ
<laughs> เอาต่อ
ครับก็ได้รู้จัก Aof มาตั้งแต่ มัธยมต้นนะครับก็
ครับ
Aof ประกวดนั่นนู่นนี่ผมก็เล่นดนตรีตามร้านนะครับ
ครับ
ครับก็เริ่มจากเด็กเสิร์ฟก่อนแล้วก็เล่นดนตรีไปนะครับเล่นโฟล์คซองนะครับก็
เรารู้จักกันหรือยังเนี่ย
รู้จักแล้วสิรู้จักแล้วรู้จักแล้ว
รู้จักแล้วใช่ไหม รู้จักกันแล้วนะ
อ๋อหมายถึงมาร่วมงานกันได้ยังไงใช่ไหมครับ
อ๋อแบบว่าใช่รู้ไงคือแบบว่า
ร่วมงานเพลงใช่ไหม
ผมได้ข่าวมานะครับว่าสองคนเนี่ยมีวงดนตรีจากค่ายยักษ์ใหญ่ทาบทาม
ใช่เลยครับ
นะฮะ วงเราไม่บอกชื่อบริษัทแต่ใหญ่มากทาบทามแต่ไม่ไป
อ๋อ น่าจะเป็นนเรศวรเรคคอร์ดนะครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วอันนั้นค่ายทหารใช่ไหม
ไม่ไปนะครับ
ไม่ไป
เนี่ยทำไมถึงเข้าวงการบันเทิงอยากจะรู้ว่าเนี่ยเพราะว่าวงเขาดังมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือ ผมว่าวงการบันเทิงสี่คนเป๊ะอยู่แล้วนะเอาแปลกๆไปสักคนหนึ่งนะ ก็จะมีตัวเลือกอีกทางหนึ่ง
ครับ
นะครับผม
แล้วรู้สึกกดดันไหมเพราะมือกลองคนเก่าเนี่ยเก่งมากเลย ครับกดดันไหมฮะกดดันไหมฮะ นอกจากเก่งแล้วก็หน้าตาดีด้วยคารมดีทุกอย่างดีหมดเลยขอบคุณครับเอาเงินดีกว่าครับ
หล่อมากวันนี้ครับผมก็
กดดันไหมครับ
ครับกดดันครับเพราะ
กดดันนะฮะ
ตีได้ดีมากครับเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละผมว่าคุณต้องพยายามอีกนิดนึงนะถึงจะได้มือเท่ามือกลองคนเก่า
ครับเดี๋ยว ขอคำปรึกษาจากอาจารย์
ได้ครับได้ครับได้ครับโอเค
แต่ช่วงนี้มีพี่อีกท่านหนึ่งมีพี่อีกคนหนึ่งครับ
ก็ ครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับคนนี้เป็นแขกเซอร์ไพรส์เลยเขาจะมาร่วมร้องเพลงกับเนี่ยคุณอาร์ตแล้วก็คุณเติ้ลด้วยนะครับ พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นใคร บอกได้ว่าเขาคนนี้ใส่แว่นดำแล้วกันแล้วก็หน้าตาดีมากเลยคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ขอเสียงให้กับเฮียป้อมด้วยครับ
พร้อมบอกได้เลยใส่แว่นดำซะเลยนะผมพวกคุณใส่กันสวัสดีนะครับแฟนคลับออฟครับผม ก็สำหรับมินิ